ค่ะเรากลับมาเจอกันในเบรกที่สองนะคะของรายการคลินิกไทยจีนนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายโทรศัพท์เข้ามาค่ะที่ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะหรือจะส่งข้อความมาก็ได้ค่ะโดยพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณนะคะปัญหาที่คุณอยากจะรู้และก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 นะคะ สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 ค่ะเอาละค่ะอาจารย์คะคงให้อาจารย์ตอบคำถามของคุณออนอีกสักหน่อยหนึ่งเมื่อกี้คุณออนพูดถึงเรื่องของโสมเกาหลีว่าเท่าที่มีความรู้มาก็คือว่ามันมีฤทธิ์ร้อนแล้วคาดว่าคุณออนน่าจะมีโสมเกาหลีอยู่ที่บ้านด้วย
ครับ ครับ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วแล้วจะเอามาทำอะไรได้ดีโสมเกาหลีอาจารย์
ครับ
ค่ะ
คือคนไทยค่อนข้างจะกลัวโสมเกาหลี
เพราะ
นะฮะคือมองว่าเป็นฤทธิ์ร้อน
อืมค่ะ
นะครับ กลัวกินแล้วเดี๋ยวความดันสูงบ้าง
อ่ามันจะร้อนไป
นะฮะ ใช่
ค่ะ
เลือดกำเดาไหลบ้าง
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นเป็นความเชื่อ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะใช้โสมอเมริกาพร่ำเพรื่อ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
คือมองว่าโสมอเมริกาเป็นฤทธิ์เย็น
อืม
นะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วความเข้าใจถูกบางส่วน
ค่ะ
นะฮะความเข้าใจถูกบางส่วนก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเกาหลีเนี่ยมันเป็นยาที่ทำมาจากสมคน
อือฮึ
นะฮะเมื่อกี้ผมไปพูดถึงเรื่องสมคน
ค่ะ ค่ะ
นะสมคนคือ
ค่ะ
ก็คือสมของประเทศจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สมคนเนี่ยเขาเอามาสตุกับยาใหม่
ค่ะ
นะฮะมาเคี่ยว
ค่ะ
เคี่ยวกับยาใหม่พูดง่ายๆนะฮะในนั้นจะมีสองตัวที่เขาเปิดเผยออกมาคือยาในท่านสูตรตำรายาเขาไม่ยอมเปิดเผย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะเขามีเปิดเผยออกมาสองตัวอีกตัวหนึ่งคือฟู่จือ
ค่ะ ค่ะ
อีกตัวคือเนื้อลำไย
ในบ้านเราเนี่ยแหละ
ในบ้านเราเนี่ย <laughs> ปีปีเขานำเข้าเยอะมาก
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ให้ยาสองตัวนี้เป็นยาร้อน
ค่ะ
นะเพราะเมื่อต้มกับยาร้อนยาตัวนี้จะอุ่นขึ้นมา
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ยาตัวนี้ก็จะร้อนขึ้นมาอุ่นค่อนข้างจะ
ค่ะ
อุ่นทีเดียวนะฮะ
ค่ะอาจารย์
ส่วนอเมริกาเป็นยาเย็น
ค่ะ
นะอันนี้ชัดเจนนะครับ
อืม
ทีนี้พอเวลาคิดถึงโสมเนี่ยเขาก็จะคิดถึงโสมอเมริกานะฮะแต่ไม่รู้หาไม่รู้ว่าตัวคนเราเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มันมีสองแบบ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะอาจารย์
ถ้าคุณใช้ยาเย็นพร่ำเพรื่อ
ค่ะ
นะฮะโดยที่ตัวคุณยังเย็นอยู่
มันก็ยิ่งไปกันใหญ่มันก็ยิ่งเย็นจัด
ก็เลยเป็นกันอย่าง ใช่ไหมฮะ
ใช่
ท่าน โสมเกาหลีใช้ได้ไหมใช้ได้แน่นอน
ค่ะอาจารย์
ถ้าตับถ้าคนเป็นคนขี้หนาว
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนขี้หนาว
ค่ะ
นะฮะเราใช้ยาโสมอเมริกาได้
อย่าร้อนได้ อืม
นะฮะถ้าเราเป็นคนขี้ร้อน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เราก็ใช้ยาเย็นได้
ถ้าเราเป็นคนขี้หนาวเราใช้โสมเกาหลีได้
ใช่
เพราะว่าโสมเกาหลีมันฤทธิ์ร้อนและอุ่น
ใช่
ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคน
ขี้ร้อน
ตัว
ตัวร้อน
ตัวร้อน ตัวร้อนเราก็ใช้โสมอเมริกาได้
นะ กระหายน้ำใช่นะฮะ
อ่าเพราะว่าโสมอเมริกามันมีฤทธิ์เย็น
ใช่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ร้อนเย็นเนี่ยดูยังไงนะฮะมีหลายคนถามว่าแล้วรู้ได้ยังว่าผมเป็นคนร้อนหรือเย็น
ค่ะ อ่าใช่
นะฮะ ดูสองสามอาการ
ค่ะอาจารย์
อาการแรก
ค่ะ
นะฮะตัวร่างกายเรา
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ร่างกายเราเราเป็นคนหนาวหรือเราคนร้อน
โอ้ ขี้หนาวหรือขี้ร้อน
ขี้หนาวหรือขี้ร้อน
อืม
นะฮะถ้ายังไม่มั่นใจกลางคืนคนกล้าอาบน้ำเย็นไหมถ้ากลางคืนอาบน้ำร้อนไม่ได้อาบน้ำมาเย็นอย่างเดียวแสดงว่าร่างกายคุณร้อน
อืม ค่ะ ค่ะ โอ
ใช่ไหม้แต่ถ้าหากว่าพอเจอน้ำเย็นปุ๊บสั่นเลย
อ่าอ่า แสดงว่าร่างกายคุณเย็นละ
คนเย็นแน่นอน
โอ้ ค่ะค่ะค่ะ
นะนี่คืออาการแรก
ค่ะ
อาการที่สอง
ค่ะ
กินน้ำเก่งไหม
โอ้ กินน้ำแค่ไหน
กินน้ำแค่ไหน
ถ้า ถ้าร้อนนี่ต้องกินเยอะแน่ๆเลย
เออใช่เพราะร่างกายเราร้อนใช่ไหม
<laughs> อ่า ใช่ใช่ใช่
คนจะเป็นคนกระหายน้ำ
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อาการที่สาม
ค่ะ
ที่สองนะ
ค่ะ
อาการที่สามนะคนไปดูปัสสาวะตัวเอง
ค่ะ
ปัสสาวะตัวเองถ้าว่าสายแล้วก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เย็นแน่นอน
ถ้าใส
แล้วก็เยอะ
ใสแล้วก็เยอะปริมาณเนี่ยนะคะอันนี้เย็นแน่
ครับ อ่า
ค่ะ
ถ้าหากว่าปัสสาวะเหลือง
ค่ะ
แล้วก็น้อยอันนี้คือร้อน
อ๋อ เหลืองและน้อย อันนี้คือร้อน
ครับนะฮะถ้าเราเราไม่ใช่เป็นหมอนะฮะ
อืม ค่ะ
เราเอาแค่คร่าวๆนะเอาคร่าวๆแค่นี้ก็พอ
ค่ะ อ๋อ อันนั้นก็พอจะบอกได้ในระดับหนึ่งว่าร่างกายคุณมันออกไปทางร้อนหรือเย็น
ใช่
อืม
ใช่นะฮะถ้าหากว่าเราอยู่ในกลุ่มเย็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าไปกินโสมอเมริกาเลย
อ
นะฮะนอกืจากเปลืองตังค์แล้วมันเป็นผลเสียต่อร่างกาย
ม เพราะมันเย็นด้วย มันยิ่งไปเสริมความเย็นให้ร่างกายคุณยิ่งไปกันใหญ่เลย
ใช่ ใช่นะฮะแต่ถ้าหากว่าร่างกายคุณร้อน
อืม ค่ะ
คุณก็กิน
โสมอเมริกาได้
โสม อเมริกาได้คุณก็อย่าไปกินโสมเกาหลี
อ่า ค่ะ
นะฮะนี่คือคือตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการใช้ยาจีนไม่ยาก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าร้อนเราก็ใช้ยาเย็นถ้าเย็นเราก็ใช้ยาร้อนจบ
อืมค่ะค่ะ
นะฮะแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะแล้วก็ท่องอีกหน่อยหนึ่งก็คือยาตัวนั้นเข้าเส้นไหนยาคนนั้นไปตรงไหนพูดง่ายๆนะฮะมันร้อนแต่ละร้อนร้อนแต่ละตัวมันจะเข้าที่ไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
นะฮะ
ไอ้นั่นจะเป็นความละเอียดอีก step หนึ่งละ
ใช่
แต่ในเบื้องต้นน่ะรู้ร้อนรู้เย็นก่อน
ดูร้อนดูเย็นครับพี่ครับ
ถูกไหมคะอืม ค่ะ แต่แต่เมื่อสักครู่นี้คุณป้าก็ยังอยากจะอยาก เอ้ยดูท่าทางคุณป้าอยากจะใช้โสมเกาหลีเหมือนกันนะอาจารย์ แต่ว่า
ครับ
อย่างกรณีเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าที่ไปแก้อาการของหลานของคุณป้าที่อายุสิบกว่าๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าใช้เปลี่ยนจากโสมอเมริกามาเป็นโสมเกาหลีก็ยังไม่เหมาะอยู่ดีแหละเพราะมันก็ยังเป็นกลุ่มโสมอยู่
คุณสมอยู่
มันยังไปในเรื่องของการไปบำรุงม้ามมันไม่ได้ไปทางมันไม่ได้ไปทางเรื่องไต
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแล้วอย่างนี้คุณป้าจะเอาทั้งโสมอเมริกากับโสมเกาหลีที่มีอยู่เอามาทำอะไรได้บ้างอาจารย์
ก็คนอื่นก็กินได้นี่
เอามาทำเป็นโภชนะบำบัดได้ไหม
เอ่อสมอยากไปโภชนะบำบัดมันผมว่ามัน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 โภชนะบำบัดที่แพงเกินไป
มันเปลือง <laughs> มันจะเปลืองอ่ามันจะเปลืองไป
<laughs> มันจะเปลืองนะฮะคนอื่นก็กินได้เนาะ
ค่ะค่ะ
มีตั้งหลายคนนะฮะบ้านเราก็ไม่ใช่มีหลานอยู่คนเดียว
ค่ะ อ่าใช่ใช่ค่ะ
นะฮะเออหรือว่าลูกหลานลูกลูกก็ยังกินได้ไม่ใช่ว่าต้องหลาน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ยาถ้าเราใช้ถูกนะฮะมันก็จะเป็นผลมหาศาล
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราใช้ไม่ถูกมันก็จะเป็นเปลือง
ใช่ใช่
นะครับมันไม่จำเป็นนะฮะ
อืม
สมพวกนี้เก็บเก็บทิ้งไว้ได้
ค่ะ
นะเก็บไว้ได้สมอเมริกา สมเกาหลีเนี่ยยิ่งยิ่งนานยิ่งรักค่ายิ่งมีค่า
อ๋อแล้วเก็บยังไงอาจารย์ให้ถูกต้อง
นะฮะ ถ้าหากว่าเปิดแล้ว
ค่ะ
นะครับก็คือเอาคั่ว
ค่ะ
เอา
ข้าว
ข้าวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
คั่วคั่วให้เหลือง
คั่วเหมือนข้าวคั่วเนี่ยนะคะอาจารย์อ่า
ครับแล้วก็ใส่ลงไปใส่ร่วมกัน
อ๋อแล้วก็เหมือนกับหมก
หมกไว้แค่นั้นแหละ
หมกแบบร้อนๆเนี่ยนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออบอบไว้นะแล้วก็ทิ้งค้างไว้ตรงนั้นเลย
ใช่ ใช่นะถ้าไม่อยากให้ร้อนเกินไปนะ
อ่า ค่ะ
ถ้าร้อนเกินไปมันจะมีไอระเหย
อันนี้คือโสมอเมริกาแล้วโสมเกาหลีเก็บยังไงฮะ
เหมือนกัน
เก็บเหมือนกัน
เก็บเหมือนกัน
อืมนะคะเอาเป็นว่าถ้าคุณอ่ะตอนนี้คุณป้าเก็บก่อน
แต่ถ้าได้สอมอเมริกาเออ
<laughs> เก็บก่อนส่วนจะเอามาใช้ยังไงเดี๋ยวเอาไว้ถ้าเรามีเวลาเราจะมาคุยกันอีกสักครั้งหนึ่ง
นะ ครับ
นะคะอ่ะขออนุญาตรับสายของคุณเจริญนะคะจากสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณเจริญคะ สวัสดีค่ะคุณเจริญคะ
สวัสดีครับ
จ้าเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาอยากถามหน่อยอายังไม่กินของทอดของมันอะไรนะปากที่เป็นแผลเป็นซางเป็นเพราะอะไรร้อนอะไรครับ สวัสดีครับ
ครับผมได้ยินครับขอนทอดแล้ว
ค่ะกินของทอดแล้วยังไงนะคะ
ครับ
เปิดปากเป็นแผลใช่ไหมครับ
คุณลุงคะ คุณเจริญคะ คุณคุณเจริญเอ่อปิดปิดเอ่อเสียงที่ทีวีนิดนึงนะคะ
ครับครับครับ
แล้วก็ฟังทางโทรศัพท์เอาเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ที่คุณลุงบอกว่าทานของทอดแล้วมันเป็นอะไรนะจ๊ะ
ของทอดเออปลาต้องโกหรือทุเรียนอะไรของร้อนๆนะทุกอย่างนะปากที่เป็นซางที่ที่ที่เป็นแผลนะเป็นเพราะอะไรร้อนอะไรยังไม่ทราบครับต้อง
จ้ะ จ้ะปากจะเป็นแผล
ครับ
ถามหมอ
อืม
คือเลยทั่วไปอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อ่า
นะครับเลยทั่วไปนะฮะ
อ่า
เกิดมาจาก ปอดร้อน
ค่ะ
ปอดปอดร้อนครับ
ปอดร้อนนะฮะหรือกระเพาะร้อน
อืม
นะครับถ้าเป็นแผลที่ที่ปาก
อ่า
ค่ะ
ถ้าเป็นแผลที่ลิ้นอาจจะมาถึงหัวใจ
อ่า
ค่ะ
หัวใจอ่า
ครับผมนะฮะนี่คือนี่คือนี่คือเลยทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะครับ
ค่ะ
แต่มีบางกรณีผมเคยพบเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เกิดจากร้อน เกิดจากความเย็น
เกิดจากความเย็นไม่ร้อนละคราวนี้ไม่ร้อนละอ่า
ไม่ร้อนละ นะฮะ เย็นที่ข้างล่างที่ไต
ค่ะ
นะครับ
อ่
ค่ะ
ก็เป็นได้ครับ
า
ค่ะ
อ่าบางทีความเย็นก็เป็นนะอากาศหนาวก็เป็นปากกันปากก็เป็นแผลเหมือนกัน
ครับ
อืมค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องดูสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเคยเคย
ค่ะ
อ่า
รักษาอยู่เคสหนึ่งก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะและในเบื้องต้นเนี่ยคุณลุงจะมีวิธีการในการดูแลตัวเองในเบื้องต้นยังไงคะอาจารย์
ลองใช้ยาเย็นก่อนเพราะว่าเรา
ค่ะ
โอกาสที่เป็นเย็นจะไอ โอกาสที่จะเป็นร้อนนี่จะมากกว่าเย็นเยอะเลย
อ๋อมันมีมากกว่า
ฮะ
ค่ะ
ที่ว่า เย็นจินร้อนหลอดนี่ค่อนข้างจะน้อย
อืม
นะฮะนานๆเจอสักเคสหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นานๆเจอสักเคสหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ ก็เลย อยากจะให้ลองใช้ยาเย็นก่อน
พวกกลุ่มไหนคะอาจารย์ยาเย็น
กลุ่มยากลุ่มนี้กลุ่มพวกยาขมใช้ได้เลย
อ๋อยาขมที่ที่เขามีขายตามตลาดทั่วๆไปอย่างนี้ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ยา ยาลดขมใช้ได้
ยาลดขมอ่ะขอขอเป็นยาลดขมอ่า
อ่ายาลดขม <laughs> ยาลดขมนะอย่างเช่น ฟ้าทะลายโจร
อ๋อ
นะฮะกลุ่มพวกนี้ลองใช้ดูก่อนนะครับถ้าหากว่าใช้
ค่ะค่ะ
และบวบกได้ดีเปล่าใบบวบก
แล้วยิ่งใช้ยิ่ง
ใบบัวบกไม่ขมนะคะใบบัวบกมันเย็นนะคะ
ใบบัวบกเย็นเย็น
มันเย็นนะคะ
เย็นเหมือนกันแต่ว่าเออเออใบบัวเออไม่ค่อยขมเท่าไหร่
มันไม่ค่อยขมเท่าไหร่นะอาจารย์
แต่ใบบัวบกก็โอเคนะ
อืม พอได้อยู่ใช่ไหมคะอืม
อ่าพอได้อยู่นะฮะ เออ เออ พวกกลุ่มขมเนี่ยนะลองใช้ดูก่อนถ้ากลุ่มขมกินดูแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าลองกินดูแล้ว
ค่ะ
เกิดเป็นมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้ต้องไปหาหมอ
อ๋อ ฟ้าทะลายโจรดีไหม
ฟ้าทะลายโจรได้ค่ะคุณลุง
อะไรครับ ได้ครับ
ได้ครับกินกินนานหรือเปล่า
กินนานแค่ไหนคะอาจารย์
กินพวกนี้ยาพวกนี้อย่ากินนานยากลุ่มขมอย่ากินนานยากลุ่มขมกินอย่างมากกว่าอาทิตย์เดียว
อืม ค่ะ
อาทิตย์เดียว
อืม
อาทิตย์เดียว
อ๋อ
นะกินน้ำกินมากๆเดี๋ยวเบื่ออาหาร
อ๋อ
คราวนี้มันจะเย็นจัดละ
อ๋อ
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ย้ำค่ะคุณลุงว่าคุณลุงลองใช้ฟ้าทลายโจรดูก่อนสักระยะหนึ่งระยะหนึ่งก็คือไม่เกิน
ครับ ไม่เกินอาทิตย์
ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะลองใช้ดูก่อนถ้าถ้าเกินหนึ่งอาทิตย์แล้วอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าไปหาคุณหมอให้คุณหมอตรวจอีกทีหนึ่งดีกว่าว่าร่างกายมันเกิดอะไรแน่
ครับอาจจะอาจจะเย็นก็ได้
ค่ะนะคะ
นะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขามีสายจากทางบ้านฝากมาค่ะบอกว่าเป็นไทรอยด์ชนิดธรรมดาทานเจียวกูหลานผสมโสมได้ไหมไม่ได้บอกว่าเป็นโสมอะไรค่ะอาจารย์
ครับผมครับ
ได้ไหมคะอาจารย์ไทรอยด์ ชนิดธรรมดาเจียวกูหลานผสมโสมได้ไหมคะ
ชนิดธรรมดาคือชำนี้ไม่เป็นพิษ <coughs> ครับ คือชำนี้ไม่เป็นพิษถ้าเข้าถ้าเข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าเราเราเราเข้าใจไม่ผิดเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่าชนิดไม่เป็นพิษนะฮะ
ค่ะ
ถามว่าเอ่อได้ไหม
ค่ะ
เจียวกูหลาน เป็นยาขมเย็น
ค่ะ
นะครับเป็นยาขมเย็น
ค่ะ ค่ะ
สม สมเขาไม่ได้บอกว่าสมอะไรนะ
ไม่ได้อ่าไม่ได้บอกข้อมูลไว้
นะฮะ ถ้าว่าสมอเมริกายาตำรับนี้จะเป็นยาเย็นทันที
โอ
นะฮะตำรับนี้จะเป็นยาเย็นทันทีเพราะฉะนั้น
้อืม ค่ะ
จะเหมาะกับกลุ่มที่เป็นร่างกายเขาร้อน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คือถามว่าได้หรือไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
<coughs> ทั้งยาสองตัวนี้ไม่ได้รักษาเรื่อง
ไม่ได้รักษาเรื่องไทรอยด์อืม
ไทรอยด์ นะครับไทรอยด์ในทฤษฎีแพทย์จีนเนี่ย
ค่ะ
<coughs> นะฮะเกิดจากเสมหะปิดกั้น
เสมหะปิดกั้น
นะฮะ
อืม
ก็คือเสมหะที่ตับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วก็เกาะก่อตัว
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มันไม่ยอมสลาย
อืม
ก็เลยก่อตัวกลายเป็น
เป็นก้อน
ก้อน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ดาดที่ก่อตัวเป็นก้อนให้ก่อตัวกลายเป็นก้อนเนี่ยมันจะมีแบ่งออกมาสองลักษณะ
ค่ะอาจารย์
ลักษณะหนึ่งคือเย็นอีกลักษณะคือร้อน
ค่ะ
นะฮะลักษณะถ้าเป็นเย็นก็คือ
ค่ะ
<coughs> เผาผลาญไม่ดี
อ่าฮะ
นะเพราะฉะนั้นมันจะมี เราเรียกว่าไฮ hyper ไอ hypo
hyperthyroid ไฮไฮ
hypo ก็คือ
hypo อ่าฮะ
คือ
ธรรมดาอยู่
ไม่ไม่เผาผลาญ
อ่าฮะใช่
ร่างกายจะอ้วน
ค่ะ
นะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าร้อนเกินไป
ค่ะ อันนี้ hypo ละ
มันจะเผาผลาญมันจะให้
อันนี้จะเป็นพิษละ
ใช่นะฮะมันจะเป็นพิษนะครับนี่คือคือคือในทฤษฎีแพทย์จีน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มยากลุ่มนี้ ควรจะ ใช้กลุ่มที่กระจายชี่กระจายลมปราณที่ตับเป็นหลัก
ค่ะ อย่างเช่นกลุ่มไหนคะ
กลุ่มเผ็ด
เห็ดเหรอคะ
เผ็ด
อ๋อกลุ่มเผ็ด
ครับ
ที่มีรสเผ็ด
รสเผ็ดนะฮะถ้าว่าปกติไม่มีไม่ร้อนไม่เย็นนะฮะเราอาจจะใช้กลุ่มที่
อืม ค่ะ
เผ็ดที่ว่า อย่าให้มันร้อนนัก
เผ็ดนี่เผ็ดยังไงอาจารย์พริกเหรอ หรือขิงข่าตะไคร้หรือ
พริก ขิงข่าตะไคร้พวกนี้กลุ่ม
อ๋อพวกเครื่องเครื่องเทศทั้งหลายอ๋อ
ใช่กลุ่มนี้เผ็ดเผ็ดหมด
เครื่องเทศได้นะคะ
ครับกลุ่มนี้กลุ่มเผ็ด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คือกลุ่มที่รสเผ็ดเนี่ยจะกระจายชี่กระจายลมปราณทำให้ลมปราณหมุนเวียนหมุนเวียนดีขึ้น
อ
นะครับ
ืมค่ะ
นี่คือตามหลักการหลักการแบบกว้างๆนะฮะแต่ทีนี้ถ้าหากว่า
ค่ะค่ะค่ะ
จริงจังๆเราต้องต้องคุยกันอีกทีหนึ่ง
อืม มันจะมีรายละเอียดของของการรักษา
นะฮะ ใช่ ใช่อันนี้คือหลักการของการรักษา
ถ้าเกิดว่า ค่ะอาจารย์ ถ้าถ้าพูดแบบคร่าวๆแบบนี้เนี่ยเอ่อคุณที่ฝากข้อความมาเนี่ย คุณอาจจะใช้เป็นโภชนะบำบัด
ใช่
ทานพวกต้มยำต้มโคล้งพอไหวไหมอาจารย์ คือคือทานเป็นโภชนะบำบัดคงคงไม่ได้แบบว่ากินต้มโคล้งหม้อนึงแล้วจะหายใจลอยคงไม่ใช่
เป็นพระชบำบัดได้ได้ได้ ข่าวเราก็อาจจะ
ค่ะ
ไข่เจียวตะไคร้อะไรพวกนั้นนะอ่าพวกนั้นนะโภชนาบำบัดไป
อ่านะก็ก็ก็เป็นโภชนะบำบัดไปก่อน แต่ว่าถ้าจะเข้าสู่กระบวนการการรักษาเนี่ยเราเราแนะนำว่าควรจะปรึกษาคุณหมอก่อน
ครับ ไปสาหมอดีกว่า
เพราะว่ารายละเอียดของอาการมันจะค่อนข้างจะมี หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เยอะนะอาจารย์
<laughs> ใช่ใช่ใช่นะแต่เท่าที่ผม
นะคะ และอาจจะ ค่ะ
เอ่อ เคยมีเคยมีคนไข้บางคนนะ
ค่ะ
อันนี้ลงแนะนำไปลงลงใช้ดู
ค่ะอาจารย์
นะฮะเอ่อ เขาใช้วิธีเคี้ยว
เคี้ยวหลินจือ
เฮลินจือ
อืม ใช่ใช่ใช่อาจารย์
นะฮะ
ใช่ใช่
มีคนไข้อยู่สองสามคนแล้วเคี้ยวแล้วก็ก็บอกกลับมาบอกว่าเอ๊ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เล็กลงเยอะเลย
ถูกถูกถูกอาจารย์อ่ะอันนี้นะคุณน้าอ้อยแกแกเคยลองใช้เหมือนกันอาจารย์
นะฮะ เคยลองใช้ใช่ไหม
เอ่อเห็ดหลินจือเวลาเราไปซื้อมันจะเป็นแผ่นบางๆ
เป็นแผ่นอ่า
เขาก็เคี้ยวทั้งแผ่นเลย
เคี้ยวอ่าฮะ
เคี้ยวแต่ค่อยๆเคี้ยวนะคะไม่ใช่แบบหืมปุ๊บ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 
เออเคี้ยวเลย
ไม่ใช่ค่อยๆเคี้ยวแล้วก็ค่อยๆแบบ
<laughs> อ่าใช่ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืน
ดูดน้ำไปเรื่อยๆแกเคี้ยวทุกวันนะคะวันละวันละหนึ่งสองชิ้น
ใช่ ทุกวัน อืม
ไอ้ไอ้ตรงก้อนๆมันก็ลดลงนะอาจารย์อืมค่ะ
ใช่ใช่ใช่นะฮะลองลองลองดูก็ได้นะฮะลองลองลองเคี้ยวให้ลิ้นเจอดูนะอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
เอ่อยังไม่กล้าบอกว่าเอ่อแบบได้ดีนะฮะเพราะว่าเอ่อการที่ว่าเราจะรักษาแล้วได้ผลดีนี่เราจะต้องต้องมีเคสมากพอสมควร
ค่ะ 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 มัน มันต้องอยู่ที่ร่างกายของแต่ละคนด้วยอาจารย์
ใช่ใช่แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าอยากจะโภชนะบำบัดก็ลองดู
ลองดูนะคะค่ะ
ลองดูนะครับ
นะคะ
ครับ
อ่ะ ท่านใดมีคำถามเรายังมีโอกาสเปิดสายอยู่นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันเบรกสุดท้ายค่ะ